พี่เพชรพรหมคุณ พอดีเมื่อเย็นไปเอาของฝากบ้านน้องผู้หญิงที่สนิทกัน เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ3 ขวบ ยืนมองหน้าเท้าเอวยิ้มให้ ก็คิดว่าเป็นลูกหลานบ้านนี้ ถามว่าคนชื่อนี้อยู่ไหม เด็กพยักหน้าให้แล้วเดินหายไปในบ้าน สักพักน้องผู้หญิงออกมาเห็นผม เลยบอกรอหนูแป๊บนะพี่ ไปเอาของฝากมาผมก็แซวว่าหลานมาเที่ยวเหรอ น้องก็บอกว่า อะไรพี่ หนูไม่มีเด็กนะ เหมือนตกใจนิ่งสักพักแล้วพูดว่า พี่เห็นเด็กผู้ชายใช่ไหม ผมบอกใช่ หน้าตาน่ารักนะ สงสัยกุมารแล้วล่ะพี่ คนแปลกหน้ามาเจอบ่อย ผมหัวเราะบอกน่ารักดีนะ มีการมาทักทายด้วย เลยคิดถึงเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเริ่มเล่นเฟซใหม่ๆผมเป็นคนชอบแนวสิ่งลี้ลับของขลังเครื่องราง ชอบมาก กลุ่มกุมารทองในเฟซเข้าไปหลายกลุ่มมาก ทั้งสายเทพสายพรายอยากได้มาบูชา จำได้ว่ากุมารตนแรกที่บูชาคือ พี่จุกวัดสวนหลวง รับเข้าห้องมาก็ถวายน้ำแดง ขนม ของเล่นให้ตลอด แต่ยังไม่ได้สัมผัสถึงอะไร ต่อมาชื่อกุมารน้ำโขงน้อย ทำจากแร่หินใต้แม่น้ำโขงคือบูชาเพื่อเป็นเพื่อนกัน แต่กุมารที่ผมคิดว่าศักดิ์สิทธิ์และขลังที่สุดคือ กุมารเพชรพรหมคุณของหลวงปู่หงสู่สารทุ่งมน เรื่องคือ อ่านหนังสือพระเพื่อจะหาเช่ากุมาร แล้วพอดีในเล่มมีประวัติหลวงปู่หงท่าน ผมอ่านแล้วรู้สึกถึงบารมีท่าน เลยไปดูใน Google ว่าท่านมีวัตถุมงคลอะไรบ้าง สายตาไปสะดุดกับกุมารสีทอง ถือถุงเงินชื่อเพชรพรหมคุณ อารมณ์อยากได้มาก แต่ตอนนั้นผมมีกุมารเกือบ7 ตนแล้ว ทั้งสายพรายสายเทพ อยู่ด้วยกันในบ้านไม้ทรงไทยหลังเล็ก แล้วก็มาเจอกฎว่า ถ้าจะบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หงท่าน ให้ถือศีลข้อ3กาเม กับข้อ5ห้ามดื่มสุรา ผมมั่นใจว่าทำได้ เลยมองที่รูปกุมารในหนังสือแล้วอธิษฐานว่า ถ้าผมมีวาสนาได้บูชาขอให้ผมฝันถึงโชคลาภและพร้อมจะเป็นศิษย์หลวงปู่ท่านด้วย คืนนั้นนอนหลับไปฝันว่า มีคนมาหาที่ห้อง คือเคาะประตูให้เปิด พอผมเปิด เป็นเด็กผู้ชายผมจุกยิ้มให้ และพูดว่า ถ้าอยากได้ให้มาอยู่ด้วย ต้องคิดดีทำดีนะ แล้วก็ยื่นลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่ง มองดูเลข3ตัวท้ายแล้วก็ตื่นเต้นใจก็คิดว่าอยากได้มากมั้งเลยเก็บไปฝัน เดินไปบอกกุมารว่าถ้าอยากมีเพื่อนใหม่ขอให้มีโชคลาภด้วย ไปทำงานเดินผ่านตลาดไปเจอล็อตเลขตรงกับในฝันใบหนึ่งปกติผมไม่ซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าภรรยาไม่สั่งแต่วันนั้นซื้อมาปรากฏว่าถูก3ตัวท้ายเฉยเลย ทีนี้ก็จะไปหาบูชาในกลุ่มมีคนเอากุมารเพชรพรหมคุณมาเปิดให้บูชาพอดีก็ทักไปได้มาบูชา ผมเอาเข้าห้องวันแรกก็จุดธูปบอกพระเจ้าที่ให้เปิดทางให้ คืนนั้นจำได้ว่า ภรรยาเลิกโอที 4 ทุ่มผมกลับถึงห้องก่อน อาบน้ำเสร็จก็มานั่งสวดมนต์เรียกกุมารมารับบุญด้วยกัน จังหวะก้มกราบผืนมองเห็นมีเด็กผมจุกคนที่เห็นในฝันนั่งคุกเข่าพนมมือยิ้มอยู่ข้างหลัง ผมมั่นใจว่าใช่เขาแน่ ทีนี้ผมหลับไปก็ฝันว่า มาบอกให้ผมเรียกเขาว่าพี่เพราะอายุเยอะแล้วเรียกพี่เพชรก็ได้ผมตกลงในฝัน จากวันนั้นมาก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับผมและภรรยาบ่อย ภรรยาผมส่วนมากจะเจอแบบเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วพอไปดูปิดให้ หรือเปิดแก๊สไว้เดินมาคุยโทรศัพท์มีเสียงเด็กกระซิบว่า ไม่แล้วไม่แล้ว ก็ไปดูหม้อเกือบไหม้จริงๆเธอรักพี่เพชรมากกว่ากุมารตนอื่นในห้อง ส่วนผมเนี่ยเจอแบบมาเตือนมากกว่า ครั้งหนึ่งผมเอาพี่เพชรไปทำงานด้วยที่โรงงานจำได้ว่าเข้ากะดึก อาบน้ำกินข้าวเสร็จก็จะเดินมาขึ้นรถบัสรับส่งพนักงานของบริษัทแล้วถนนเป็นแบบเลนสวนกัน ผมมองฝั่งตรงข้ามแล้วรถบริษัทกำลังเลี้ยวมาคันเดียวไม่มีรถก่อนหน้า รอให้รถเมล์ฝั่งนี้ขับพ้นไปเลยเดินข้ามไป พอไปถึงเกือบกลางถนนได้ยินเสียงเด็กผู้ชายพูดใส่หูเสียงดังจนสะดุ้งว่า หยุดนะห้ามเดิน ผมก็หยุดเดินทันที เท่านั้นแหละครับรถบัสรับส่งบริษัทไหนก็ไม่รู้สองชั้นวิ่งตัดหน้าอย่างเร็ว ใจหายเลยคือถ้าเดินออกไปก็คาที่แน่นอนครับมารู้สึกตัวก็ตอนรถบัสบีบแตรนั่นแหละครับ แล้วพอมาถึงโรงงานก็ซ่อมเครื่องผมก็เอาพี่เพชรไว้ใกล้ๆตรงผมทำงานเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มีเหตุการณ์ที่แผ่นเหล็กมันกระเด็นออกมาจากเครื่องแล้วพุ่งมาที่แขนผม อยู่ๆเหมือนกับมีคนจับแขนผมหนีเลยไม่ถูกเหล็กบาด ผมหันไปมองพี่เพชรแล้วบอกว่า ขอบคุณที่ช่วยน้องออกกาตอนเช้าเดี๋ยวจะไปซื้อพิซซ่ามาถวายให้นะครับ อีกครั้งคือ ภรรยาผมกลับบ้านต่างจังหวัดกระทันหันกับพี่ชายเขาเพราะพ่อเธอไม่สบายผมจึงต้องอยู่ห้องคนเดียว จำได้วันนั้นวันโกนพอดี กลับมาห้องอาบน้ำมานั่งสวดมนต์ ทีนี้ออกมาตรงระเบียงหลังห้องจะโทรหาภรรยาก็ดึกแล้วคิดถึงเธอมากคิดหอดใจสิขาด พลันสายตามองไปตรงสายไฟเหมือนก้อนอะไรดำๆกระโดดทีละนิด ผมก็เพ่งมองดู พอถึงเสาไฟมันหยุดทีนี้เสียงลิงมันร้องใส่หูสงสัยไม่ดีแล้ว รีบกลับเข้าห้องไปปิดไฟนอนปรากฏว่านอนไม่หลับเลยภาวนาเอา กำลังจะเขิมได้ยินเสียงเรียกหน้าห้อง ผมก็ตกใจสิเพราะมันเป็นเสียงภรรยาผมเอง กลับมาไวจังแต่คิดว่า เมื่อเที่ยงเพิ่งพูดคุยกันก็บอกยังไม่ได้กลับมานี่นา ค่อยๆเดินไปดูตรงหน้าต่างบานเกล็ดไม่เห็นมีใครเลย หันหลังกลับคราวนี้เรียกอีกแล้วเป็นเสียงภรรยาผมเหมือนเดิมแต่เสียงแข็งขึ้นไม่พอใจ ผมเลยนั่งลงตรงบ้านทรงไทยยกมือไหว้บอกพี่เพชรในใจว่า ใครมาเรียกเนี่ยพี่เพชรพี่ไปดูให้น้องหน่อยสิถ้าไม่ดีไล่ไปเลยนะ แล้วเสียงเรียกก็แรงขึ้นมึงกูผมรู้ว่าไม่ใช่เธอแน่ แล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนโดนถีบอยู่หน้าห้องเสียงดังตบ ผมก็อมยิ้มแล้วหันไปขอบคุณพี่เพชรแล้วก็ไปนอนสบายจนเช้า มีอีกหลายเรื่องครับเกี่ยวกับพี่เพชรพรหมคุณทั้งเรื่องที่ผมบอกพี่เขาว่าห้ามไม่ใครมาดื่มเหล้าในห้อง วันนั้นผมไปทำโอทีภรรยาผมพาสาวๆเพื่อนๆน้องที่ทำงานมาดื่มเบียร์ที่ห้อง เธอบอกซื้อมาจากเซเว่นเย็นๆเปิดฝาร่อนใส่แก้ว ไม่ถึง2 นาทีเบียร์เนี่ยจืดเป็นน้ำเปล่าเปิดขวดใหม่ก็เป็นเหมือนเดิม ทีนี้มีน้องคนหนึ่งบอกไปซื้อใหม่ดีกว่าคราวนี้เอาเหล้าจะได้ไม่จืดแต่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เดินออกไปจะถึงห้องน้ำมีเสียงคนกดชักโครก ร้องว้ายวิ่งมาเลยเพราะไม่มีใครอยู่พากันกลับบ้านกันหมดเลย แล้วอีกเรื่องคือ ลูกพี่ลูกน้องภรรยาผมมาเยี่ยมตามอายุแล้วเป็นพี่พวกผมครับแกพาแฟนกับลูกชายอายุ2 ขวบมาด้วยกำลังซนเลย เด็กเนาะครับ นั่งเล่นบนโซฟามองเห็นรถแข่งที่ผมซื้อมาให้พี่เพชรคงอยากเล่น เอื้อมมือไปจะถึงแล้วปรากฏว่าเหมือนมีใครไม่รู้ผลักน้องกระเด็นตกโซฟาเลย ดีที่แฟนแกรับทันแต่น้องก็ตกใจกลัวเลย ผมเลยว่าสงสัยพี่เขาหวงของเดี๋ยวไปซื้อใหม่ให้หลานเอาแล้วผมก็หันไปพูดว่า หลานผมเองครับให้น้องยืมเล่นแป๊บเดียวเองครับ เท่านั้นแหละ รถวิ่งลงมาเองมาจอดตรงหน้าร้านผมแต่น้องกลัวบอกไม่เล่นแล้ว ต่อมาไม่นานมีน้องที่รู้จักอยากบูชากุมาร ผมเลยบอก พี่พอมี เดี๋ยวเอาไปบูชาไหม แต่สัญญาว่าต้องดูแลให้ดีนะ ผมบอกพี่เพชรว่า ถ้าอยากไปอยู่กับน้องให้มาเข้าฝัน ซึ่งก็ฝันถึงจริงๆ ผมเลยเอากุมารเกือบทั้งหมดให้น้องไปดูแลต่อ รวมทั้งพี่เพชรพรหมคุณด้วย ประกอบกับที่ผมได้นางฟ้าอัปสรสวรรค์มาจากพี่สาวคนสวยกัลยาณมิตรทางเฟซคนหนึ่ง ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ แต่เห็นว่าทำไมไม่มีใครเอาไปสักที ก็อธิษฐานว่า ถ้าอยากมาอยู่กับผม ขอให้พี่เขายังไม่ได้ให้ใคร ปรากฏว่า ทักไปถามยังไม่มีคนเอาไป ผมจึงไปรับมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ต่อมาก็ไปเอากุมารมาอยู่ด้วย ชื่อว่าโชคอนันต์ให้เป็นเพื่อนกัน หากใครมีกุมารทองอยู่ดูแล พูดคุยเล่นด้วยบ่อยๆนะครับ หาของเล่นขนมให้บ้าง อาจจะทุกวันพระหรือตอนมีโอกาส เหมือนกับเรายังเห็นเขาว่ายังสำคัญ ยังได้รับความรักจากเราอยู่ แนะนำว่ากุมารสายพรายหรือของสายดำ อย่าพยายามเอาเข้าบ้านนะครับ ของเหล่านี้จะทำให้ชีวิตลำบากและแย่ลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การบูชาเลี้ยงดูกุมารจะไม่มีความหมายเลย หากคุณไม่ประกอบสัมมาอาชีพ หรือคิดดีทำดี กตัญญูรู้คุณคน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ พี่เพชรพรหมคุณ เรื่องโดย หาญ ใจสิงห์ ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ